โจทย์ข้อที่ 23 นะครับ ก่ออิฐดังรูปนี้นะครับ คำถามก็คือชั้นที่ 12 ถึง 24 ต้องใช้อิฐรวมกันกี่ก้อนนะครับ เป็นโจทย์อนุกรมอีกแล้วนะครับ แต่โจทย์ข้อนี้จะซับซ้อนกว่าโจทย์อนุกรมทั่วๆไปนะครับ เพราะโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะต้องหาก่อนนะครับว่าชั้นที่ 12 มีอิฐกี่ก้อน ชั้นที่ 13 มีอิฐกี่ก้อน ไปเรื่อยๆจนถึงชั้นที่ 24 มีอิฐกี่ก้อน แล้วนำมาบวกกันนะครับ เรามาดูวิธีกันเลยทำยังไง จากรูปนะครับ ชั้นที่ 1 อยู่ตรงนี้ ชั้นที่ 40 อยู่ข้างบนนะครับ ชั้นที่ 40 มีอิฐ 1 ก้อน ชั้นที่ 39 มีอิฐ 2 ก้อน ชั้นที่ 38 มีอิฐ 3 ก้อนนะครับ เราลองคิดในใจเล่นๆนะครับ ถ้าเรานำ41 นะครับ ลบจำนวนชั้นนะครับ ชั้นที่ 40 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 1 ก้อนนะครับ นำ41 นะครับ ลบจำนวนชั้นนะครับ 39 นะครับ นี่คือจำนวนชั้นนะครับ ชั้นที่ 39 ได้อิฐกี่ก้อนครับ 2 ก้อนนะครับ เรานำ41 นะครับ ลบจำนวนชั้นนะครับ ชั้นที่ 38 นะครับ ได้อิฐกี่ก้อนครับ อิฐ 3 ก้อนนะครับ เริ่มดูออกหรือยังครับ เอา 41 ลบจำนวนชั้นนะครับ ชั้นที่ 37 นะครับ มีอิฐกี่ก้อนครับ 41 ลบ 37 เหลือ 4 ก้อนนะครับ เริ่มดูออกแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้คือชั้นที่นะครับ ชั้นที่นะครับ ส่วนตรงนี้คือจำนวนอิฐนะครับ ชั้นที่ 12 จะมีอิฐทั้งหมด 41 ลบ 12 เท่ากับ 29 ก้อนนะครับ ชั้นที่ 13 จะมีอิฐกี่ก้อนครับ ก็คือ 41 ลบ 13 เท่ากับ 28 ก้อนนะครับ ชั้นที่ 14 มีกี่ก้อนครับ ก็คือ 11 ลบ 14 นะครับ เท่ากับ 27 ก้อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงชั้นที่ 24 นะครับ จะมีอิฐกี่ก้อนครับ ก็คือ 41 ลบ 24 เท่ากับ 17 ก้อนนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เราหาจำนวนอิฐนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่ 12 จนถึงชั้นที่ 24 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องนำ 29 บวก 28 บวก 27 บวกไปเรื่อยๆ จนถึง 17 ใช่ไหมครับ เรามาเริ่มกันเลย เราเริ่มจากเอา 17 ก่อนนะครับ 17 บวก 18 บวก 19 นะครับ บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ จนถึง 29 ใช่ไหมครับ ใช่นะครับ จนถึง 27 28 29 นะครับ จากนั้นนะครับ จาก 17 ถึง 29 มีกี่จำนวนครับ ทำยังไงคิดออกไหม17ถึง29มีกี่จำนวนครับ จริงๆเป็นตัวเลขที่ไม่เยอะนะครับจะใช้วิธีนับนิ้วก็ไม่ผิดนะครับ นับนิ้วไปเลยครับเริ่มที่17นะครับ17 18 19 20 21จนถึง29ได้13จำนวนนะครับ ถ้าตัวเลขมากกว่านี้นะครับเรามีวิธีคิดยังไงครับ ต้องใช้วิธีสังเกตนะครับเช่น17ถึง18มีกี่จำนวนครับ มี2จำนวนนะครับ17กับ18ใช่ไหมครับ17ถึง19มีกี่จำนวนครับ มี3จำนวนใช่ไหมครับ17 18 19โอเคนะ17ถึง18ถ้าเราจะคิดว่าเรานำ18ลบ17ได้1แล้วไปบวกอีก1ได้2โอเคนะ2จำนวน ถ้าเอา19ลบ17ได้2บวกอีก1เป็น3จำนวนใช่ไหมครับ1 2 3ดังนั้นถ้าเราจะต้องหาจำนวนตั้งแต่17จนถึง29เราก็นำ29ลบ17ซะ เสร็จแล้วเราก็มาบวกอีก1ใช่ไหมครับนั่นก็คือเท่าไหร่ครับ29ลบ17ได้ คิดในใจเลยครับ ได้12นะครับบวกกับ1ได้13จำนวนนะครับเหมือนกับตอนที่เรานับนิ้วเลยนะครับ13จำนวน โอเคนะครับ17บวก29ได้เท่าไหร่ครับ คิดในใจได้ไหม17บวก29ได้เท่าไหร่ ได้46นะครับ18บวก28ได้เท่าไหร่ ได้46เหมือนกันนะครับ19บวก27ได้เท่าไหร่ ต้องรู้แล้วนะ ได้46นะครับ บวกไปเรื่อยๆกี่ครั้งครับ บวกกี่ครั้งก็คือต้องนับว่ามีกี่คู่มีกี่คู่ครับ มีกี่คู่ มี13ส่วน2คู่ใช่ไหมครับ เพราะจาก17ถึง29มี13จำนวนถ้าจะทำเป็นคู่ก็คือ13ส่วน2คู่ใช่ไหมครับ หรือก็คือ 6.5 คู่นะครับ นั่นก็คือ46บวกกัน 6.5 ครั้งใช่ไหมครับก็คือ46คูณ 6.5 ใช่ไหมครับแต่เราจะไม่คำนวณในรูปของทศนิยมครับเราจะคำนวณในรูปของเศษส่วนดีกว่าครับ16คูณ13ส่วน2ดีกว่าครับ เท่ากับ2 1 2นะครับ2 2 4 2 3 6และเท่ากับ23คูณ13นะครับคำตอบที่ได้คือ299นะครับ โอเคนะครับทำกันได้เนอะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับให้ทำซ้ำ การทำซ้ำนะครับการเรียนรอบแรกแล้วยังไม่เข้าใจไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องยากด้วยน้องๆเรียนรอบแรกนะครับก็เพื่อที่จะได้รู้ว่าโจทย์ประเภทนี้มีวิธีคิดยังไงนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทบทวนรอบที่2รอบที่3จะทำให้เราซึมซับวิธีคิดนะครับหลังจากนั้นนะครับน้องๆก็จะคิดโจทย์พวกนี้ได้ไม่ยากแล้วนะครับ โอเคนะครับเรามาดูข้อต่อไปกันเลย โจทย์ข้อที่24นะครับ a เท่ากับ3กำลัง1บวก3กำลัง2บวก3กำลัง3บวกไปเรื่อยๆจนถึง3กำลัง6นะครับ b เท่ากับ3กำลัง2บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึง3กำลัง7นะครับ3กำลัง1ก็คือ3คูณกัน1ครั้งนะครับก็คือ3 3กำลัง2คือ3คูณกัน2ครั้งนะครับใช่ไหม ใช่นะครับเท่ากับ9นะครับ3กำลัง3ก็คือ3คูณกัน3ครั้งใช่ไหมครับ ได้เท่าไหร่ครับ9คูณ3ได้27นะครับ3กำลัง4คือ3คูณกัน4ครั้งนะครับ3กำลัง4คือ ได้81โอเคนะครับเรามาเริ่มทำกันเลย จงหาค่าของ b ลบ a โจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้านักเรียน ใช้วิธีถึกนะครับคืออะไรครับ a เท่ากับ3บวก9บวก3กำลัง3ได้27บวก3กำลัง4ได้81บวก3กำลัง5ได้ ต้องไปคูณเอานะครับว่าได้เท่าไหร่ แต่จริงๆนะครับ โจทย์ของสสวทนะครับโจทย์การแข่งขันเขาไม่โหดร้ายขนาดให้นักเรียนบวกเลขจำนวนเยอะๆอย่างนี้นะครับเขาจะต้องการวัดว่านักเรียนมีไหวพริบแค่ไหน สังเกตเลยนะครับถ้าโจทย์ให้มาทำอะไรถึกๆแบบนี้นะครับ จะต้องมีทริคแน่นอนครับ ทริคยังไงมาดูกันเลย จงหาค่าของ b ลบ a นะครับ เห็นไหมครับว่า b ลบ a เริ่มมีแววแล้วนะครับ อะไรครับทำไมถึงมีแวว3กำลัง2นะครับอันนี้ก็3กำลัง2ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ เท่ากันเลยนะครับ3กำลัง3นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ3กำลัง3 3กำลัง4เห็นไหมครับ3กำลัง5นะครับ3กำลัง6นะครับ เห็นอะไรไหม a และ b มีจำนวนที่ซ้ำกันใช่ไหมครับ ถ้าเรานำ b มาลบกับ a จำนวนที่ซ้ำกันจะถูกลบกันหมดนะครับจะหักล้างกันหมด ดังนั้นนะครับ b ลบ a เท่ากับเท่าไหร่ครับ b ลบ a นะครับ จำนวนนี้หักล้างกันนะครับ จะเหลืออะไรครับเอา b ตั้งนะครับ b คือ3กำลัง7ลบกับตัวที่เหลือนะครับที่ไม่โดนหักล้างคือ3กำลัง1นะครับ3กำลัง7คือ3คูณกัน7ครั้งนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 2,184 นะครับ ลบกับ 3กำลัง 1 คือเท่าไหร่ครับ คือ 3 ดังนั้นนะครับ b ลบ a เท่ากับ 2,184 ลบ 3 เหลือ 2,181 นะครับ ได้คำตอบแล้วนะครับ ข้อนี้ต้องใช้ไหวพริบนะครับ เพราะโจทย์ประเภทนี้นะครับ เขาทำขึ้นมาเพื่อคัดคนนะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ เรามาดูข้อต่อไปกัน